สวัสดีจ้าทุกคู่ทุกคนจ้าจ้ามามื้อนี้เราสิพามากิน ส้มโอนะคะนำเข้าจากประเทศจีนเนาะอันว่าขนาดปาดหัวกับหางไปแล้วก็เลยคิดพอเอ้าอัดคลิปเบิ่ง พามาชิม ส้มโอเมืองนอกนะจ๊ะว่า รสชาติเป็นยังไง เปลือกเขาบางหลายเลยจ้ะเราต้องระวัง ลูกนี้ราคาหนึ่ง หนึ่งยูโรห้าสิบ ห้าสิบเซนต์ ก็พอกินเนาะจ้ะบ่แพง อยู่บ้านซื่อๆมันต้องมีแนวกินเดะ ออกไปไสบ่ได้กินอย่างเดียวจ้ะ หูเกือบจานตกแตก <laughs> นี่ ฉ่ำมากหลักการเลือกส้มโอนะจ๊ะให้เบิ่งลูกที่มันเปลือกสีเหลือง คันว่าคิดว่าเอออีกสามสี่มื้อหรือห้ามื้อจั่งสิกินน่ะเอาที่มีออกเขียวหน่อยหนึ่งได้แต่ว่าคันสิกินภายในมื้อนี้หรือสองสามมื้อเอาเปลือกเหลืองเด้อจ้ะเพราะว่ามันจั่งสิสุกถ้าสิซื้อเปลือกเขียวถ้ามันสุกกันหลายมื้อ หลายคนก็อยู่เมืองนอกบ่ซื้อกินเนาะจ้ะ ซื้อยามใดก็ มันบ่ฉ่ำน้ำแหมมันมันมันลีบอะ ก็คือว่าเออเราเราเลือกบ่เป็น ชิมให้เบิ่ง แกง มีบักพริกรสดีน้ำตาลเกลือนิดหน่อยนะคะ อืม เปรี้ยวหวาน แซ่บจ้ะ แซ่บ ให้จิ้มเกลือจ้ะ อืม แซ่บ พาซิมลูกพลับ นำเข้าจากประเทศจีนคือกันจ้ะ อันภาษาเยอรมันเอิ้นว่า คาคีเนาะจ้ะ นี่ ชิมเบิ่ง อืม หวานคัก กรอบ หวาน เวลาเลือกให้เลือกลูกที่มันสีออกส้มๆเลยอ่ะคันออกสีเหลืองๆอ่ะก็สิบ่แก่ปานใดก็แล้วแต่คนมักแต่แต่หนูน่ะหนูมักออกสีส้มๆแล้วคันกะว่ามันสุกเนาะแบบว่าบ่เละได้เอาแน่นพอมาฮอดบ้านก็เอาเข้าตู้เย็นเลยเวลากินก็เย็นสดชื่นอร่อยอืมส้มนะคะคือบ้านเราเลยเปรี้ยวหวานอยู่นำผู้เลือกพร้อมเด้ <laughs> เลือกว่าเป็นส้มตายบ่เอาเรื่องอันนี้ส้มหวานซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะแช่ตู้เย็นไว้ชิมเบิ่งอืมหวานหวานลูกละห้าสิบเซนต์จ้าประมาณนี้กินนำกันจ้ะ <laughs> กินเบิดมื้อเลยจ้ะโควิดล็อกดาวน์มาแล้วสองเดือนกว่าแล้วบ่มีหยังเฮ็ดกินอย่างเดียวถ้ากินของส้มไปหาของหวานของหวานสิหวานขึ้นกินของหวานแล้วตามด้วยของส้มๆคักมาเนี่ยความหวานบ่เหลือเลย <laughs> ขนคิงลุกผมคำนี้ให้ทุกคนค่ะอืมมารีวิวให้เบิ่งซื่อเนาะจ้าผลไม้เมืองนอก <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย